หลายๆคนเป็นอย่างเช่นแบบว่าลืมของไว้ในรถแบบอ้าวเฮ้ยลืมหรือบางคนคือเอ๊ะปิดไฟหรือยังล็อกประตูบ้านหรือยังอย่างเงี้ยใช่ไหมครับซึ่งหลายๆครั้งแบบเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากที่สมองเราเสื่อมก็ได้แต่อาจจะเกิดจากเรื่องของสมาธิหรือการจดจ่อแต่บางคนถ้ามีอาการรุนแรงเป็นมากขึ้นระยะท้ายๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มจำเหตุการณ์ระยะยาวอย่างเช่นจำชื่อไม่ได้จำที่อยู่ไม่ได้
อืม
จำอะไรเหตุการณ์สำคัญสำคัญในอดีตไม่ได้เลย
เออเอพี่มีเรื่องจะปรึกษา
อือฮึ ว่า
ช่วงเนี้ยรู้สึกเลยว่าตัวเองอะแปลกมากแปลกตรงที่ว่า
อะไรแปลก
แปลกดีอย่างเช่นขับรถเนี่ยมาทำงานเนี่ย
อือฮึ
หลงเว้ยเฮ้ยงงไหม
อ่า
คือขับมาทุกวันอะแต่หลงสองคือเรื่องของแบบ
อ่าฮะ
เรื่องเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ย
อ่า
เวลาจะคิดว่าเราจะพูดคำเนี้ยเราก็ลืม
อืม อ่า
เหมือนแบบเราต้องนึกอะว่าเราจะนึกใช้เวลานึกนานมากว่าเอ้ยเราจะพูดเหมือนความทรงจำระยะสั้นมันหายไปอะ
อืม อ่า
อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ การตัดสินใจอ่ะมันไม่ได้แบบว่า sharp เหมือนเดิมอ่ะ
อ่า
มันเหมือนย้ำคิดย้ำทำอ่ะ
อื
กลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์อ่ะ
ม อืม บอกยากนะพี่แต่โอเคอาการที่พี่หนุ่ยให้มาเนี่ยถามว่ามันเข้าข่ายเริ่มต้นไหมมันก็มีความเป็นไปได้แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่หมายความว่าเรามีแบบนี้แล้วเราจะต้องเป็นอัลไซเมอร์เลยนึกออกไหมพี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ย
เฮ้ย อ่า
การที่เราจะเป็นอัลไซเมอร์ได้เนี่ยถามว่ามันมีอาการอะไรบ้างและอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราในการแยกได้บ้างว่าเราเป็นหรือไม่เป็นหรือเข้าข่ายนะครับเนาะที่ควรจะปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมใช่ไหมครับอันแรกก่อนหลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องอย่างที่พี่หนุ่ยบอกอย่างเช่นเฮ้ยขับรถเลย
อ่า
หรือบางทีอย่างเช่นลืมว่าเอ้ยจะพูดคำเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
หรือบางทีหลายๆคนเป็นอย่างเช่นแบบว่าลืมของไว้ในรถ แบบอ้าวเฮ้ยลืมหรือบางคนคือเอ้ยปิดไฟหรือยังล็อกประตูบ้านหรือยังอย่างเงี้ยใช่ไหมครับซึ่งหลายๆครั้งแบบเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากที่สมองเราเสื่อมก็ได้แต่อาจจะเกิดจากเรื่องของสมาธิหรือการจดจ่อ ในช่วงเวลานั้นที่เรากำลังทำเหตุการณ์นั้นอยู่
เฮ้ยเป็นไปได้เพราะตอนเนี้ยงาน
ป่ะ
มันเยอะอะ
ใช่ไหม
แล้วก็ multitask มากมันรู้สึกว่า
อ่า
เรา เหมือนเรากังวลอ่ะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อ่า ใช่ไหมเพราะงั้นบางทีพี่หนุ่ยอาจจะเอ้ยขับรถไปแล้วคิดเรื่องงานซึ่งตรงเนี้ยมันต้องเลี้ยวแหละแล้วบางครั้งเนี่ยตรงแยกเนี้ยมันอาจจะเป็นแยกที่เฮ้ยมันไม่คุ้นชินทุกครั้งหรือบางทีเฮ้ยมันอาจจะคล้ายๆกันหลายๆซอยบางทีมันก็อาจจะทำให้เราเลยได้เพราะว่าในหัวเราคิดเรื่องอื่นอยู่อย่างเงี้ย
เออ คราวเนี้ยไอ้ symptom เด่นๆนะหรืออาการเด่นๆที่จะบอกว่าเราเนี่ยเข้าข่ายอัลไซเมอร์เนี่ยมันคืออะไรบ้าง
อืม อ่า โอเคอันแรกเอว่าโอเคครับเรื่องความจำเป็นอันที่ทุกคนรู้เนาะว่าเอ้ยคนเป็นอัลไซเมอร์บางครั้งก็จะมีปัญหาเรื่องของการความจำแต่แน่นอนว่าความจำเองเนี่ยมันก็มีความจำหลายระดับเหมือนกันใช่ไหมถ้ามันเป็นความจำระยะสั้นเอ้ยบางทีมันก็อาจจะเป็นเหตุผลอย่างที่เอบอกแต่บางคนถ้ามีอาการรุนแรงเป็นมากขึ้นระยะท้ายๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มจำเหตุการณ์ระยะยาวอย่างเช่นจำชื่อไม่ได้จำที่อยู่ไม่ได้
อ่ะหนึ่งความจำละ อืม
จำอะไรเหตุการณ์สำคัญสำคัญในอดีตไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับเนาะรวมไปถึงจำไม่ได้ว่าเอ๊ะฉันอาบน้ำหรือยังกินข้าวหรือยังไม่สามารถดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันได้อันนี้ก็คือโอเคอันนี้ก็จะมีความรุนแรงที่ค่อนข้างเยอะขึ้น
อืม คราวนี้ถ้าเราอ่ะอยากรู้ว่าเราคือได้ศึกษามานิดหน่อยเนะว่าอัลไซเมอร์ก็มันก็มีหลายระดับ
อืม อ่า ครับ
แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าเราอ่ะเข้าข่ายแล้วมีแบบว่ามีโอกาสจะเป็นไหมเนี่ยเราต้องทำไงไปเจอหมอไหมหรือมีการทำ
อืม จริงๆ
test อะไร
ใช่เบื้องต้นเนี่ยง่ายมากนะเปิดไปในโซเชียลเนี่ยดูพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยพี่หนุ่ยมันก็จะมีแบบทดสอบเป็นภาษาไทยให้เราทำเลยนะครับเนาะมันก็จะมีคำถามให้เราแล้วก็ออกมาเป็นคะแนนไอ้บางแบบทดสอบเนี่ยเต็ม30ถ้าได้คะแนนมากกว่า26ก็คือปกติบางอันก็คือถ้าต่ำลงต่ำกว่า26หรือต่ำกว่าเกณฑ์ของบางแบบเนาะมันมีหลายแบบมันก็อาจจะเริ่มเข้าข่ายว่าเออเฮ้ยอาจจะเริ่มมีความผิดปกติของสมองเสื่อมเบื้องต้นซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ก็ได้ซึ่งแบบนี้เราอาจจะเป็นการคัดกรองคร่าวๆแล้วก็ค่อยไปปรึกษาแพทย์เพิ่มเติม
อ๋อ อ่ะงั้นเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยพี่ลองไปทำ
อ่า
test ดูก่อน
อ่าใช่
นะแล้วคราวเนี้ยเดี๋ยวมาปรึกษาเออีกทีหนึ่งว่าลงลึกไปตรงนั้นเนี่ย มันมีอะไรมากกว่านั้น
เยี่ยมมาก
โอเคครับ
ดีครับ